ตอนนี้ก็ซื้อบัตรนะครับที่ร้านแล้วก็พร้อมเซ็นเลยนะครับ
ตอนนี้3 ทุ่มนะครับผมที่โคเปนเฮเกนนะฮะ นี่ บรรยากาศฝนตกปรอยๆนะครับผม
สวัสดีครับทุกคนนะครับวินเนอร์แสงทองนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับที่โคเปนเฮเกนนะครับเดนมาร์กนะครับ ตอนนี้เวลา4 ทุ่มบรรยากาศก็คือเหมือน
6 โมง
6 โมงเย็นบ้านเราเลยครับ
6 โมงเย็นบ้านเรา
6 โมงเย็นเลยค่ะ
ใช่
บรรยากาศก็ฝนก็ปลอยปลาย
แล้วมันจะมืดตอนไหนเนี่ย
เฮ้ย
โอเค ตอนนี้ก็ฝนรินๆนะครับบรรยากาศได้มากทุกคน คิดถึงทุกคนนะครับ
หนาวดีนี่เลย
โอเคหนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่ช่องเวรุ่นนะคะ วันนี้จะเอาอันนี้สีลุงมาเททั้งบ้านดู ดูป้าเฮ้ย FC ดู
ไม่เทค่ะ ไม่เทค่ะ
FC ดูนะ
โอ้ยจะเอียงน้องนาริตาเอ้ย
โอ
เบิ่งพี่น้อง้
ย
เจ้าค่ะน้องเรียนยัง
โอ้ยป้าอย่ามาว่าหนู ไหนบอกว่าตอนโตป้าจะ ตามใจหนูอีกไง ไม่เห็นจะตามใจหนู เลย ต้องจะเก็บก่อน ป้าสัญญาตั้งแต่เด็กแล้ว
เกียว เกียวสัญญาว่าจะตามใจพี่นาริตะเหรอ ตามใจไหม ตามใจพี่นาริตะไหมครับ
เราไม่อยากตีแบบ
ฮะ
ตีอยากพี่แบบ
ตามใจไหม ตามใจพี่นาริตะไหมครับ
ป้าน่ะ ป้าสัญญาตั้งแต่เด็กว่าตอนโต
ว่าอะไรนะอ่ะบอก FC ที่อะไรนะ
ป้าสัญญาตั้งแต่เด็กแล้วว่า
ว่า
ว่าจะตอนโตจะใส่ จะตามใจหนูไม่เห็นตามเลย
หรอไม่ตามใจเลยเหรอ
ไม่ตามไม่เห็นจะตามใจเลยป้าเนี่ย ป้าก็ชอบพี่หมอเลยอ่ะ
เพิ่นว่าปากก็ตามใจเพิ่นว่า เกียวเกียวตามใจพี่ไหม
ตามใจอย่าไม่ใช่ป้า
ตามใจพี่ก็จุ๊บพี่ก่อนสิ ตามใจพี่ยังไงครับ อุ้ย ผู้ใดห้อง
เสียจีด้วยนะคะพี่
ใครกิ๊ดครับ
ครับ โอ้ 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 เนี่ย อ้าว กระดูกหัก กระดูกหักพอดี เอาอีกไหมเกียวอีกเอามา ขึ้นมาเลยขึ้นมา ว้าว ไม่ยังกินไม่ไหวคนแม่ เดี๋ยวนี้ออกก่อน จะกระโดดไม่ได้ เอาขึ้นมาเป็นไฟเลย จะ อามา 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 ไม่ให้เหรอ ไม่ให้เหรอ ให้เหรอให้เหรอ ให้แบบนี้เหรอ นี้เหรอ ได้แบบนี้เหรอ ต้นแบบนี้เหรอ ต้นแบบนี้เหรอ แบบนี้เฮ้ย ไม่ถึงไปที่เปิดได้ เปิดได้ปิ้งล้าง เอาเรื่องไฟนะ เอาละครับระวังระวัง อันนี้มีหายทำไม่
ทำไมนะหนูถึงอยากไปเที่ยวเขาค้อนะคะ
อยากไปดูไดโนเสาร์
ป้าแอนก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะ
ที่ไหนคะ
หนูเปิดอ๋อหนูเคยไปแล้วหนูเห็นในความทรงจำมันน่ะเหรอ
ใช่ ที่บิงไบไปอ่ะ
อ๋อแบบบิงไบไป
ก็หนูเคยไปแล้วไง
แต่วันนั้นมันไม่มีการที่เขาเต้นเลย
อ๋อหนูก็เลย
หรอ
อยาก
อ๋อน้องก็จะได้ไปด้วยสิน้องยังไม่เคยเห็นเนาะลูกเนาะใช่ไหม
ไป อยาก น้องก็น้องยังไม่เคยเห็นน้องยัง
ใช่ค่ะ
อยู่ในท้องแม่เฉยๆ
ตอนนั้นน้องยัง ใช่
ที่ไหน
เลย
ก็ยังไม่มี
นะที่จะไปที่ไหนนะที่อะไรนะ
เขา
อืม
จะไปกับใครมั่งคะ
พระเอกแต่คันนี้มัน นั่งได้ 1 2 3 4 5 6 มันนั่งได้6
มันก็โอเคแล้วค่ะรถคันนี้
คนเองอ่ะ
เอาเราก็ไปหกคนไงอีลุงเป็นคนขับ <laughs> แล้วก็ป้านั่งแล้วก็ป้าแอนกับหลานทั้งสามทั้งสองสิเออก็แค่นั้นป้า
ไม่ใช่3ไม่ใช่ 2
ใครอีกใครจะไปอีก
ของ หลานๆก็เต็มรถแล้วค่ะ
งวดนั้นตอนที่นาริตะไปกับใครมั่งนะมีลุงอะไร
ลุงคม
เออแล้วก็ป้า
อืมก็จะไปเจอกันไง
ที่ป้าเอาตัง เอาตังเอาไปใส่ปากมันอ่ะ
โอ้คือจือได้
อืม
และที่หนูกลัว
อืมหนูกลัว
นี่ล่ะแม่
ที่
ไดโนเสาร์
เก่งหลายจำได้เบิร์ดติลูก
พี่ตา ที่ลุงคมอุ้มหนู
อืม
อืมจำได้หมดเลยเก่งมากค่ะลูก
พาหนูวิ่งไปนู่นอ่ะ
หรอ
แล้ว
ความจำดีมาก
อีลุงก็พาหนูไป
นั่นเหรอคะหนูก็เลยอยากพาน้องไปอีกอ๋ออยากพาน้องไปเพราะว่าอะไรนะเห็น
อืม
เพราะว่าน้อ
บิงไบ
ง
ไป
เห็น น้องยังไม่เคย
น้องคงชอบ
น้องยังไม่เคยไปน้องยังอยู่ในท้อง
อื
ตอนนั้นน้องยังอยู่ในท้องเหมือนเดิมเลย
ม ค่ะลูก
บอกสิบอกที่ FC หนูจะไปเที่ยวเขาค้อวันไหนคะ วันที่10 ถึง 12ค่ะ
เธอจองบ้านแล้วใช่ไหม
11 12นะคะวันนี้ ป้าบอกคนนี้
บ้านพักที่พัก นาริตาเลือกเองใช่ไหมคะลูก
เอง
โอเ
โอเคค่
ถ้าใคร
ค
ะ
บอกหนู
โอเคนะคะแค่นี้ก่อนนะคะ
ใครเป็นคนบอกหนูว่าพัน
ฮะ
จะ ใครบอกหนูว่าอยากไปเขาค้อ
เอาก็หนูบอกป่า
หนูอยากไปไหมล่ะหนูเปิดเห็น
ป้าก็บอกหนูก็
หนูเปิดเห็น
ของเงินน่ะ
แล้วหนูก็เลยบอกว่าหนูอยากไปอีกเพราะว่าบิงไบไปหนูพูดแบบนี้เว้ยใช่ไหมล่ะไม่งั้นถ้าไม่ไปก็ไม่ไปป้าเองก็ไม่ไปงั้นอ่ะ
โอ้ย อย่าคาบถุงเท้าค่ะ
เนี่ยเหรอ
เย็นเอีย
ถ้าหนูไม่ไปป้าเองก็ไม่ไปนะงั้นอ่ะ
11 ไป
เอา เมื่อยไหม
โอ้ยไปตั้งแต่เช้าเลยนะ
โอ้ก็เมื่อยแถว
โอ้ยถ้ามือก็ไปนั่งหลัง
<laughs> ถ้าเมื่อยก็ต้องเอาเสด็จพี่
โอเคนะคะเจอกันที่เขาค้อวันที่ 10 ถึง
นี่
12นะคะเพราะว่าเราจอง
ใส่ ถุงเท้าแล้ว
นาริตาเลือกที่พักแล้วเรียบร้อย
เราจองบ้านพักไว้แล้วนะคะ
นาริตากับ
เอาดู ทริปต่อไป
นา ริตา จองห้องไว้แล้ว
จองเอง
โอเคค่ะบ๊ายบาย
จะบอกป้านะว่านาริตา จองห้องไว้แล้ว
เลือกเองใช่ไหมลูก โอเค